สวัสดีครับผมเอก Thailand Q นะครับผม วันนี้คลิปที่2นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับการย้ายสีเหลืองครับ ไป ด้านข้างแล้วก็ ด้านขาวเป็นเหลือง ข้างแล้วก็ล่างเหลือง สีด้านข้างแล้วก็สีขาวนะครับ เกิดของเมื่อวานก่อนเมื่อวานให้แนวคิดด้วยว่า เวลาเรายิงเนี่ย เราจะยิงแบบสี ไปหาช่องเลยไม่ได้ถ้าจะยิงสีมาช่องเลยปุ๊บ นะ สีเหลืองมาช่องเลย สีแดงมาช่องเลยปุ๊บเนี่ยมันจะเสร็จแต่ฝั่งตรงข้ามจะผิด นะครับ ในที่ของมันก็เลยต้องเป็นการพาช่องมาหาแล้วถึงจะ ยิงได้ครับเพื่อพาช่องมาหาจุดนัดพบก่อนอันนี้เป็นแนวยิง อันนี้เป็นจุดนัดพบนะ อันนี้เป็นปิดเปิดนะอย่างเช่นน้ำเงินอยากจะยิงต้องมายิงตรงนี้ น้ำเงินมาหาแล้วช่องน้ำเงินมาหาแล้วจะยิงคือง้าง น้ำเงิน เปิดยิงได้แล้วก็เก็บ แล้วก็ง้างเปิดยิงเสร็จนะครับอันนี้คือการ แนวคิดของเมื่อวาน ส่วนแนวคิดของวันนี้ จะไม่เหมือนเมื่อวานนะครับ เนี่ยอันนี้เป็น B B มา I I ไป V นะครับ B I V นะมาดูก่อน ดูตำแหน่งก่อน B อยู่ตำแหน่งที่2นะครับ1 2 3 4 B I อยู่1 V อยู่2 2 1 2สังเกตว่า สูตรเนี้ย หลักการคือเราจะเล่น ชุดบนก็ชุดบน ชุดล่างก็ชุดล่างนี่ชุดบนคือ1 2 1 2 1 2ก็คือ นี้มันจะย้ายไป1กับ2ได้ จะไม่เล่นทะแยงนะครับจะไม่เล่น1 3 1 4อะไรไม่เล่นจะเล่น1 2เท่านั้น แบ่งส่วนบนกับส่วนล่างชัดเจนมากสูตรนี้ ดูนะครับ ทีนี้หลักการคิด มันจะ ตรงข้ามคือเหลืองอยากยิงเหลืองยิงเหลืองเลยครับ ยิงเหลืองเลยปุ๊บ พอยิงเหลืองปุ๊บเนี่ยมันจะพาหมุนดูนะ เหลืองเข้าตรงนี้ก็ยิงเลยครับ เสร็จแล้วมันจะพาช่องขาวมาด้วยขาอยู่นี่อยากยิงก็เปิดให้ แล้วยิงเลยครับแต่นี่ไม่แค่ ข้างๆก็ยิงแค่ทีเดียวอยู่ข้างล่างก็ยิง2ทีเนาะ หมุน2ทีอันนี้หมุนทีเดียว ต่อไป พอเสร็จแล้วทุกอย่างเรียบร้อย ก็บิดกลับมา แนวยิงแรกก็คืน บิดกลับมาแนวยิง2ก็คืนเสร็จกลับจบครับ ก็คือหลักการนี้จะง่ายมาก ตัวอย่างต่อไปนะครับ มาดูครับอันนี้เป็น D บ้างนะ D M W นะครับ D M W เนาะ เราเล่นเราก็ต้องพลิกมาฝั่งนี้ พลิกลูกได้นะแล้วก็นี่ก็อยู่เป็น1 1 2ครับ มา1 2นี่ก็ข้างบนเหลืองก็เหมือนเดิมเป็นตัวที่พลิกได้ส่วนแนวยิงจะมี2แนวแนวนี้ กับแนวนี้เราดูเลยว่า เหลืองเนี่ยต้องการยิงขึ้นมานี่ก่อนเลยก็ยิงได้เลยเสร็จแล้วก็พลิก ยิงน้ำเงิน ให้ยิงเขียวให้ผิดยิงเขียวขึ้นมาเสร็จพลิกก็ยิง คืนแล้วก็พลิกยิงคืนนะครับดูนะ อยากยิงเหลืองเข้าช่องเหลืองนี้ยิงได้เลยปุ๊บ ช่องเหลืองจะพาเขียวมาด้วยเขียวอยู่ล่างก็พลิก เขียวก็ยิงแต่ยิงก็ปุ๊บปุ๊บสองทีเขียวขึ้น ก็พลิกกลับ พา คืนพลิกกลับพาคืน ครับ อีกตัวอย่างแล้วกันนะครับมาครับอันนี้เป็น A นะครับ A แล้วก็ S นะครับ แล้วก็ V นะครับ A S V นะ ทีนี้ก็พลิกลูกแล้วกันพลิกลูกเสร็จมันจะย้ายอยู่ด้านล่างเป็น1 2 3อันนี้ได้ข้างล่างบ้าง3 4นะครับ3 3 3 A S V นะครับ เราก็ดูแล้วว่าเหลืองนี่ตัวนี้ต้องการยิงมานี่แล้วก็พลิกมารับยิง นี่พลิกมารับนี่ก็ยิงแล้วก็พลิกมาคืน พลิกคืนจบครับสุดแค่นี้เองไม่มีอะไรมากเหลืองยิงก่อน ปุ๊บเหลืองพาขาวมาด้วยพลิก ยิงช่องของล่างขาวยิงเลย เสร็จก็พลิกกลับคืน พลิกคืนนะครับเสร็จครับ ครับอันนี้สุดท้ายนะครับก็คือแนวที่สุดท้ายนั่นเหมือนกันแต่เราลองคลิกเราลองเอาของเมื่อวานมาผสมดู เป็น A นะครับ M แล้วก็ H นะครับ A M H เนาะ ย้ายด้านข้างแบบเนี้ยเมื่อวานถ้าเราเล่นก็ มี ฝั่งนี้อยู่ตำแหน่งที่2 1อันนี้อยู่ตำแหน่งที่4ก็ขยายมา1นะแล้วก็ เป็น2 1 1ก็ ยิงได้เลยใช่ไหม แต่ทีนี้ จากสูตรนี้จากสูตรวันนี้ ไม่ต้อง set up ครับเราเล่นได้เลย เราก็มาดูนี่ ตั้งอย่างนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็ให้ สีนี้ เป็นน้ำเงินเนี่ยเป็น1 2เป็นตัวโยกแทนเหลืองนะ2 2 1เห็นไหม ทีนี้สีต้องการยิงมันคือสีนี้ก่อนนะก็ยิงขึ้นไปเลย ปุ๊บแต่ยังไม่ตรงก็ก่อนยิงก็พินิดนึง แล้วก็ยิง ปุ๊บเขียวมาแล้ว ปุ๊บแล้วก็พาลงมาครับก็แก้ได้เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจสองสูตรนี้ก็ผสมได้ นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ 2 ที่สอนการย้ายเหลืองด้านข้างและขาวนะครับ 3 เม็ดที่ เหลืองอันนึงขาวอันนึงแล้วก็ด้านข้างอันนึงนะ แล้วก็สามารถพลิกแพลงมาใช้กับ การย้ายตรงข้ามนี่ก็ได้นี่ก็ได้นะครับ ถ้าเรา ดู2สูตรเนี้ยก็พอแล้วที่เราจะสามารถ แก้ลูกบิด4x4แบบปิดตาส่วนของ center ได้นะครับ อาจจะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปที่3จะมาสอน อีกนิดนึงนะครับ ติดตามต่อเลยครับ